คนเกิดปีนักษัตรมะเส็งปีงู เป็นนักษัตรพลังธาตุไฟ เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนมะเส็ง พลังไฟธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนเป็นโชคลาภของคนปีมะเส็ง และคนปีมะเส็งอยู่ในเดือนมะเส็ง เหมือนได้กลับสู่ถิ่นเก่าของตัวเอง ทำให้เดือนนี้ คนปีมะเส็ง มีความผ่อนคลายในด้านการงาน มีโชคทางด้านการเงิน มีงานพิเศษ มีผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงให้การส่งเสริมสนับสนุน อาจได้รับ connection ใหม่ๆ โดยเฉพาะคนปีมะเส็ง ที่เกิดปีพ.ศ. 2508 และพ.ศ. 2520 ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโชค โดดเด่นในด้านการงานและการเงิน อาจได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือน หรือมีลาภลอยลาภเสี่ยง ส่วนคนที่เกิดปีมะเส็งในรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานก้าวหน้า การเงินคล่องตัว แต่ต้องระวังท่าทางหรือคำพูดที่แสดงออกมา เพราะปีนี้คนปีมะเส็งเกิดทับไทยสวย และในเดือนมะเส็งด้วย คนปีมะเส็งทำอะไรต้องถ่อมตนให้สงบเสงี่ยม จึงจะโชคดี ด้านการงานราบรื่นคล่องตัวดี หรือมีงานพิเศษ หากค้าขายขายดีขึ้น แต่ควรบริการลูกค้าและดูแลพนักงานให้ดี ด้านการเงินราบรื่นคล่องตัวดี มีโชคลาภ ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะเส็งสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไฟ เพราะพลังธาตุไฟเป็นธาตุประจำตัว จะช่วยสร้างความโชคดีทำให้คนปีมะเส็งมีหน้าที่การงานและการเงินที่ดียิ่งขึ้น